สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่บ้านสมสมพาเที่ยวนะคะ วันนี้ก็จะพาพี่น้องมาที่วัดพระแก้ว หรือวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ซึ่งมีพี่น้องประชาชนทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติมากันอย่างเนืองแน่นเลยนะคะ วัดพระแก้วหรือวัดพระศรีรัตนศาสดาราม เป็นวัดหลวงที่สำคัญในพระราชพิธีต่างๆ ที่สร้างขึ้น ในพร้อมกับการ สถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า สมัยรัชกาลที่หนึ่ง เอาขออภัยนะคะ พ.ศ. สองพันสามร้อยยี่สิบห้า นะคะ สมัยรัชกาลที่หนึ่ง โดย เป็นวัดในพระบรมมหาราชวังเช่นเดียวกับ เช่นเดียวกันกับวัดพระศรีสรรเพชญนะคะ ซึ่งเป็นวัดในพระราชวังหลวงในสมัยกรุงศรีอยุธยานั่นเองนะคะ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม ชาวบ้านเรียกว่าวัดพระแก้ว นั้นพระบาทสมเด็จ พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกโปรดเกล้าให้สร้าง พร้อมกับการสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์เมื่อพ.ศ. สองพันสามร้อยยี่สิบห้า นะคะ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ที่ได้โปรดเกล้าให้สร้างขึ้นในเขต พระมหาราชวัง มีการประดิษฐานพระแก้วมรกตหรือพระพุทธมหามณีรัตน ปฏิมากร ซึ่งเป็นพระของแผ่นดินสยาม ที่มีการค้นพบที่วัดป่า วัดป่าเยี่ย จังหวัดเชียงราย ปัจจุบันได้กลายเป็นวัดประจำประเทศไทยที่คนต่างชาติอยากเข้าชมมากที่สุดของโลกนะคะ วันนี้ทางทีมงาน ได้พาพี่น้องมา เที่ยวชมวัดพระแก้วนะคะ พี่น้องคะ ก็ พี่น้องจะเห็นว่า ทำไม คนถึงข้ามถนนด้วยทางม้าลายนะคะทำไมถึงไม่มีสะพานลอยคนข้าม เนื่องจาก ที่นี่เป็นพระมหาราชวัง เป็นสถานที่ ของ เป็นสถานที่ประทับของ ราชวงศ์นะคะ ไม่สามารถที่จะสร้างสะพานลอยคนข้ามได้ หนึ่ง ที่นี่เป็นมหาราชวัง สอง บังทัศนียภาพนะคะ ทุกคนก็เลยต้องข้ามด้วยทางม้าลาย แต่ปลอดภัยนะคะ เพราะมีเจ้าหน้าที่อยู่ตลอดเวลา พระแก้วมรกตนี้ มีอายุยาวนานนะคะ แล้วก็ได้ไป ประดิษฐานอยู่หลายๆที่รวมทั้งหลวงพระบางด้วยนะคะ ก็เคยไปประดิษฐานอยู่ที่นั่น จนกระทั่ง ได้กลับมายังประเทศไทยอีกครั้งหนึ่ง พระแก้วมรกตมาจากอินเดียนะคะ ซึ่งมาประดิษฐานอยู่ที่จังหวัดเชียงราย อันนี้ก็เป็นประวัติคร่าวๆนะคะ ค่ะ ก็วันนี้สมสมก็จะพาพี่น้องมาเที่ยววัดพระแก้วแล้วก็จะให้ชม ให้ให้รับฟังประวัติคร่าวๆของวัดพระศรีรัตนศาสดารามนะคะ วัดพระแก้วชื่อทางการคือวัดพระศรีรัตนศาสดาราม วัดพระแก้วตั้งอยู่ที่กรุงเทพมหานคร ถนนหน้าพระลานนะคะ สนามหลวง ตรงข้ามมหาวิทยาลัยศิลปากร ต้องแต่งกายที่สุภาพที่สุด เช่น ผู้หญิงต้องใส่เสื้อแขนยาว กระโปรงคลุมเกินเข่านะคะ หากแต่งกายไม่สุภาพไปด้วยความไม่รู้สามารถยืมผ้าคลุมของสำนักพระราชวังได้ ชาวไทยทุกคนเข้าชมฟรีนะคะ ชาวต่างชาติคนละห้าร้อยบาท สามารถเข้าชมได้ทั้งวัด สามารถใช้ตั๋วได้เจ็ดวันนะคะ เด็กสูงไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรเข้าฟรี วัดพระแก้วเปิดเวลา แปดจุดสามศูนย์ น ถึง สิบหกจุดสามศูนย์ น เปิดจำหน่ายตั๋ว สิบห้าจุดสามศูนย์ น นะคะ สามารถถ่ายรูปได้เฉพาะด้านนอกพระอุโบสถและเฉพาะที่พระราชวังอนุญาตเท่านั้น ห้ามใช้โดรนขึ้นบินหรือบันทึกภาพ ห้ามส่งเสียงดังนะคะ นี่ก็จะเป็นกฎของทางพระราชวังและก็ทางวัดพระแก้ว เนื่องจากพระราชวังแห่งนี้ เป็นพระราชวังของมหากษัตริย์ สมัยรัตนโกสินทร์ ตั้งแต่รัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช จนถึงรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ ก็เป็นที่ประทับของหลายพระราชวงศ์เลยนะคะ พระบรมมหาราชวังหรือ พระราชวังพระนครเป็นที่ประทับของ พระบรมมหากษัตริย์สมัยรัตนโกสินทร์ พระราชวังแห่งนี้ประกอบพิธี มากมายนะคะที่นี่ ประตูด้านนี้ก็จะเป็นประตูด้านมหาราชวังนะคะ ส่วนประตูด้านของวัดพระแก้วนั้นจะอยู่อีกด้านหนึ่งแต่ถ้าเข้ามาทางด้านนี้แล้วก็จะสามารถ เข้าไปวัดพระแก้วได้อีกด้านหนึ่งนะคะ ทางเข้าของวัดพระแก้วมีหลายทางนะคะ แต่หลักๆแล้วเราก็จะอยู่ที่ถนนหน้าพระลาน ซึ่ง จะเป็นทางเข้าที่ ที่เป็นประตูใหญ่นะคะจะอยู่ทางด้านหน้าพระลาน ค่ะพี่น้องสังเกตเห็นต้นไม้ที่ตัดเป็นทรงพุ่มไหมคะ ต้นไม้ต่างๆที่ตัดเป็นทรงพุ่มเดี๋ยวสมสมจะให้ดูนะคะ เขาตัดได้สวยงามนะคะ เนี่ยค่ะต้นไม้ใหญ่ๆที่ตัดเป็นทรงพุ่มเนี้ยคือต้นมะขามนะคะเป็นต้นมะขาม ตัดเป็นทรงพุ่มหมวกสักหลาดของทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์นะคะ ผู้คนมาเยอะแยะมากมายเลย ชาวต่างชาติซะส่วนใหญ่นะคะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันธรรมดาก็จะมีชาวต่างชาติเยอะมากนะคะ ส่วนคนไทยก็ทำงานกัน ค่ะ พาพี่น้องมาชม วัดพระศรีรัตนศาสดารามและพระมหาราชวังของ กรุงเทพมหานครนะคะ ทุกคนจะมีระเบียบ มีวินัยนะคะ ไม่ทิ้งเศษ ขยะหรือสิ่งเศษสิ่งเหลือใช้ลงบนพื้นถนนนะคะ ทุกคนจะ นำไปทิ้งยังที่ทิ้ง เขาจะมีจุดทิ้งไว้ให้เป็นจุดๆเต็มไปหมดแล้วค่ะนะคะ นี่ก็คือ อ ทางอีกด้านหนึ่งของวัดพระแก้วนะคะอีกด้านหนึ่ง ซึ่งจะเข้าประตูทางด้านนี้ล่ะค่ะนะคะ ด้านนี้จะเข้าจากมหาราชวังนะคะ ค่ะคลิปนี้สมสมขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะหากมีคำพูดใดที่สมสมเล่าไปหรือพูดไป เอ่อ เกิดความผิดพลาดผิดเพี้ยนไปจากความเป็นจริง สมสมต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าสมสมก็ทราบข้อมูลมาเล็กน้อยเท่านั้น ทั้งๆที่ตัวเองก็เป็นคนไทยอยู่กับวัดพระแก้วมาตั้งแต่เล็กจนโตแล้วค่ะ แต่ก็ทราบประวัติมาเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกๆกำลังใจนะคะ พาพี่น้องมาดูว่าวัดพระศรีรัตนศาสดารามนั้นคึกคักทุกวันค่ะ ทุกวันมีนักท่องเที่ยวเข้ามาทุกวันนะคะ แต่สิ่งที่ประทับใจที่สุด เมื่อคนไทยนำร่อง ไม่ทิ้งเศษขยะหรือสิ่งของเหลือใช้ลงบนพื้นถนน ชาวต่างชาติก็ย่อมทำตาม มันเป็นมารยาทที่น่ารักที่สุดที่ชาวต่างชาติทำกับประเทศไทยของเรานะคะ